สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ร้านหมูย่างเผยเคล็ดลับความอร่อย คือหม้อซอสที่ไม่ได้ล้างมานาน หกสิบ ปี อาเบะจัง คือร้านหมูย่างเสียบไม้ที่โด่งดังในย่านช้อปปิ้งอาซาบุจุบันในกรุงโตเกียว เพิ่งถูกนำเสนอในรายการโทรทัศน์ยอดนิยมของญี่ปุ่นรายการหนึ่งนะครับ โดยเจ้าของร้านได้เผยเคล็ดลับความอร่อยของหมูย่างของเขา นั่นก็คือหม้อซอสที่ใส่ไม่เคยล้างมานานถึง หกสิบ ปี หากว่าคุณไปที่ร้านอาเบะจังนะครับ คุณก็จะพบกับหม้อดินใส่ซอสที่มีหน้าตาแปลกประหลาด เพราะมันดูราวกับดูเคลือบด้วยมวลสารพอกอะไรบางอย่าง จนดูน่าขนลุก ซึ่งนี่เองนะครับ คือหม้อที่ใส่ซอสสูตรเด็ดที่ไม่เคยถูกนำมาล้าง หรือทำความสะอาดเลยในช่วง หก ทศวรรษที่ผ่านมา จนทำให้รสชาติของซอสภายในหม้อใบนี้ มีรสชาติที่เข้มข้น และมีกลิ่นหอมมากกว่าซอสปกติ และหลังจากร้านปิดนะครับ พนักงานของอาเบะจังก็ราดซอสที่ทำเสร็จใหม่ ใส่ลงไปรวมกับซอสที่เหลือของวัน โดยที่ไม่เคยทำความสะอาดหม้อเลย แม้แต่ครั้งเดียว มวลสารพอกที่เกาะอยู่รอบหม้อดินเผา น่าจะเกิดจากการสะสมของซอสที่อยู่มานานหลายสิบปี ถึงแม้มันจะไม่ใช่ภาพที่ดูดีสำหรับร้านอาหารนะครับ แต่สำหรับเจ้าของร้านอาเบะจัง นี่คือสมบัติล้ำค่าข้างเตาถ่าน ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น และจากรายงานระบุนะครับว่าร้านอาเบะจังก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยคุณปู่ของเจ้าของร้านคนปัจจุบัน และหม้อใส่ซอสก็มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆ โดยประเพณีการเติมซอสโดยไม่ทำความสะอาดหม้อได้รับการเคารพต่อกันมาทั้งสามรุ่น และเจ้าของคนปัจจุบันก็เชื่อว่ามันมีส่วนช่วยให้ธุรกิจครอบครัวของเขาประสบความสำเร็จ ในรายการโทรทัศน์ดังกล่าวนะครับ ได้มีการสอบถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอันตรายด้านสุขอนามัยที่อาจเกิดขึ้นจากการเติมซอสลงในภาชนะที่ไม่ได้ล้างมานานหลายสิบปี และพวกเขากล่าวว่าหากซอสได้รับความร้อนที่เพียงพอ ก็จะสามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียได้ นอกจากนั้นนะครับ มีการทดลองเติมน้ำสะอาดลงในภาชนะใส่น้ำสีดำจำนวน สามร้อยหกสิบห้า ครั้ง และการทดลองก็แสดงให้เห็นว่าน้ำสีดำแทบจะไม่เหลือเลยในตอนท้าย ในขณะที่ลูกค้าประจำของร้านอาเบะจังหลายคนนะครับ ก็ออกมาปกป้องทางร้าน โดยบอกว่าพวกเขารับประทานอาหารที่นี่มาหลายปีแล้ว และก็ไม่เคยมีปัญหาด้านสุขภาพใดๆเลย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ